สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับคลิปแนวนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Robox กับ Map g u s แ a น a ์แบ็คพาวนะครับซืบเนื่องมาจากในอัปเดตล่าสุดของ GNB ที่ได้เพิ่มแมปอย่าง Sense p e เ e r r ์เ g เข้ามาเนี่ยในแมปมันก็ได้มีพวกจดหมายหรือว่าน้ตนะครับตามจุดต่างๆที่จะเล่าถึงเรื่องราวแล้วก็สถานการณ์ในตัวเมืองนะครับว่ามันเกิดอ,อะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่าแล้วก็แปลโน้ตเหล่านี้ให้ฟังกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับฟังกันเลยนะครับสำหรับแมปเซนสปีเดอร์เบิร์กเป็นเหตุการณ์ลำดับที่เจยดที่เกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนปี1814ต่อมาจากเหตุการณ์ในแมปไทโรเลียนวิลเลจที่เกิดขึ้นในวันที่26เมษายนปี1814ถ้าเรามาดูแผนไทม์ไลน์เหตุการณ์ดูเนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ทิ้งระยะห่างยาวๆเลยนะไปะยนถึงเหตุการณ์ในแมปลาฟาร์มดันฮา์ที่เกิดขึ้นในปี1815แต่ผมก็คาดว่าในอนาคตมันน่าจะมีเหตุการณ์สักอย่างหนึ่งต่อจากเซนต์ป er ีเดอร์เบิร์กแล้วก่อนเหตุการณ์ในลาฟาร์มดันฮารจริงๆเพราะว่าเส้นทำลายเนี่ยมันดูห่างกันมากๆครับมันก็น่าจะเผื่อในอนาคตด้วยว่ามันน่าจะมีเหตุการณ์สักอย่างหนึ่งมาขัดอยู่ คือเวลาที่เกมมันอัปเดตใหม่มาเนี่ยเนื้อเรื่องของแมปมันจะไม่ได้ต่อเนื่องทุกแมปครับมันจะมีบางแมปที่เป็นแมปในอัปเดตใหม่ก็จริงแต่เนื้อเรื่องมันย้อนกลับไปในเหตุการณ์ในอดีตก็มีนะครับคือเราคาดเดาอะไรไม่ได้หรอกครับว่าแมปใหม่ในอัปเดตต่อไปเนี่ยมันจะเป็นเหตุการณ์ในอดีตหรือปัจจุบันหรืออนาคตก็ไม่ทราบได้นะคือเหมือนผู้พัฒน,นาเขาอยากจะให้เราดูหลายๆเหตุการณ์ในเมืองนั้นเมืองนี้ว่ามันเป็นยังไง เราทหารที่ประจําอยู่เป็นยังไงรับมือยังไงหนีออกจากเมืองมาได้ยังไงมากกว่าความต่อเนื่องของเรื่องเกมนะครับทั้งหมดนี้คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเลยใครที่คิดเห็นไปอีกแบบหนึ่งก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับโน้ตอันแรกเนี่ยก็จะเป็นประกาศโอพยยชาวเมืองที่เขียนไว้ประมาณว่าคําเตือนชาวเมืองเซนส์วิเดอร์เบิร์กควรหาวิธีเดินทางไปทางตอนเหนือและรีบออกจากบ้านโดยเร็ว ลายแทกที่อยู่ใกล้เมืองของพวกเราอย่างไรก็ตามด้วยการสนับสนุนอย่างดีและความร่วมมือของคุณเราจะนํามันกลับคืนมาโดยสูญเสียเพียงเล็กน้อยสําหรับผู้ที่ไม่สามารถเดินทางไกลได้เรายังมีบริการทางแม่น้ําที่จะรับส่งโดยเรือบรรทุกอยู่แต่ซาท่านไม่สามารถดูแลบริการดังกล่าวได้ทั้งหมดดังนั้นโปรดระวังคุณภาพบริการของพวกเขาด้วยและสําหรับผู้ที่สิ้นหวังสุดๆที่ป้องปาะการปีเตอร์และพอล จะยังพอมีที่ให้หลบภัยสำหรับคนไม่กี่คนอยู่สรุปจากโนต้ตนี้นะครับได้ว่าทั้งเมืองในตอนนี้เต็มไปด้วยซอมบี้เลยต้องอพยกชาวเมืองออกจากเมืองไปทางตอนเหนือซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันคือเมืองอะไรนะครับแต่ก็มีชาวเมืองนะครับบางกลุ่มที่ไม่สามารถเดินทางไกลได้ด้วยตัวเองจึงต้องมีบริการทางน้ําแต่ด้วยสถานการณ์นะครับทำให้ซาท่านไม่สามารถดูแลบริการได้ทั้งหมด เลยอาจจะมีเจ้าของเรือบางคนครับที่บริการชาวเมืองไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยปะปนอยู่และผู้คนที่หมดหนทางในการหลบหนีออกจากเมืองเนี่ยก็จะต้องเข้าไปหลบในป้อมปราก,การปีเตอร์และเพลที่ก็มีที่หลบไม่มากนะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะป้องกันซอมบี้จานวนมากในเมืองได้นานแค่ไหนนะครับในขณะเดียวกันเหล่าทหารก็จะมาเคลียร์ซอมบี้ในเมืองให้หมดโดยสูญเสียให้น้อยที่สุด ซึ่งเราสามารถเห็นประกาศตรงนี้ได้ทั่วไปเลยครับที่ติดตามอาคารในแมปนะครับเป็นเหมือนใบปิวนะต่อมาโน้ตอันที่2จะอยู่ในรถม้าคันนึงหน้าสะพานซึ่งหน้าตาคือเป็นกระดาษที่โดนฉีกไปครึ่งหนึ่งนะครับเป็นบันทึกของทหารนายหนึ่งที่เขียนไว้ว่าวันที่15ตุลาคมปี1813ซายืนยันว่าจะต้องเสริมกำลังป้องกันเซนสปีเดอร์เบิร์กทำให้ไพรแซกใกล้เข้ามาทุกวัน ภายในไม่กี่สัปดาห์พวกเขาก็าจะมาถึงประตูตเมืองแล้วเหล่าทหารจะต้องถูกเตียกตัวกลับมาจากแนวรบของเยอรมันการป้องกันดินแดนแม่ถือว่ามีความสำคัญมากกว่าการทำลายล้างนโปเลียนมันเป็นเรื่องที่โง่สิ้นดีที่กองกำลังของเราส่วนใหญ่ต่อสู้อยู่ในสนามรบขณะที่คนของฉันกำลังป้องกันดินแดนแม่จากผู้ลุกลานภายในเราจะยอมจำนวนภายในไม่กี่เดือนหากเราไม่สามารถเสริมกำลังทหารของฉันได้ ผู้บัญชาการของเรายัางมองว่าเป็นเพียงแค่โลกเล็กๆที่เกิดขึ้นในกรุงมอสโกฉันต้องยืนยันว่ามันแพร่กระจายเร็วมากในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาตอนนี้มีกองทัพตั้งขึ้นในรัเสเซียและฉันเป็นผู้บัญชาการของคอสแซกและทหารรักษาการเราทำได้เพียงแค่พาพวกไพรแซกออกไปเหมือนกับแกะเท่านั้นคือไอ้คำว่าเดอะไพรแซกเนี่ยผมไม่สามารถบอกได้นะว่ามันแปลว่าอะไรกันแน่แล้วมันคือกลุ่มว่ากองทัพไหนในรัเสเซีย แค่ตัวประโยคผมก็ไม่สามารถหาความหมายมาได้แล้วจริงๆนะหรื่าเกิดใครที่รู้ลึกมากๆก็มาคอมเมนต์บอกผมได้นะสุดท้ายเราก็ไม่ทราบถึงชะตากรรมของนายทหารที่เขียนโน้ตไว้กับปุ่มไพรแซกว่ายังรอดอยู่ไหมนะครับเพราะว่าโน้ตเนี่ยมันก็เขียนตั้งแต่15ตุลาปี1813แล้วส่วนเหตุการณ์ในแมปเซนต์ปีเตอร์เบิร์กคือเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนปี1814ก็ผ่านมาได้8เดือนแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ครับว่าคอสแซกคืออะไรกันแน่เดี๋ยวผมจะให้บายฟังคร่าวๆแล้วกัน คอแสแซกเ,เป็นสมาชิกของกลุ่มทหารในยูเครนและทางตอนใต้ของรัเสเซียเดิมทีคอแสแซกเ,เป็นอาณาจักรบริวารของเครือจักรภพโปรแลนด์และลิทัวเนียแต่ด้วยความกดดันทางสังคมและศาสนาจากเครือจักรภพทําให้คอแสแซกประกาศตนออกมาเป็นรัฐอิสระในชื่อเฮสมเนตคอสแซกต่อมาในปี1654้อสคอแสแซกก็ได้ลงนามในสนธิสัญญาเพเลยาสลาฟกับอาณาจักรซาแห่งรัเสเซียเป็นผลทําให้รัฐต่างๆในเครือรัฐเฮดเมเนตคอสแซก ตกไปอยู่ภายใต้การปกครองของรัสเซียต่อมาอีก300ปีต่อมาโน้นอันนี้3จะอยู่ใต้โน้นที่โดนฉีกขาดที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ซึ่งเป็นแผนการในการป้องกันเมืองเซน์สปีเดอร์เบิร์กที่เขียนไว้ว่าตำแหน่งของเราทําให้หมดหวังผมรับรองว่าเราสามารถหาทางแก้ได้การจัดวางกําลังทหารที่ยึดพื้นที่ตำแหน่งที่สามารถป้องกันได้จัดหากระสุนและเหล็กกล้าให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทําได้มาให้กับเหล่าทหาร และต้องจัดเตรียมอาหารให้ครบถ้วนพร้อมธงขนาดใหญ่ที่จะให้สัญญาณและขวนกำลังใจประชาชนในเมืองเซนต์สปีเดอร์เบิร์กและบริเวณโดยรอบจะถูกอพยพออกไปโดยใช้กำลังและต้องประสานงานกับเรือประมงและเรือขนาดใหญ่ในท่าเรือเพื่อรองรับการอพยพเหล่านี้เมื่อเราสามารถอพยพทุกคนออกจากเมืองได้แล้วก็จะเหลือเพียงแค่กลุ่มคนที่หลงทางกองกำลังของพวกอันเดดก็กำลังล้อมเมือง แต่ทหารของพวกเราสามารถสร้างความเสียหายได้มากกว่าพวกมันถึงสิบเท่าแต่ว่าพวกมันก็ยังขาดเรื่องสติปัญญาอยู่และไม่ทราบว่าพวกมันมีความสามารถในการวางกลยุทธ์ปิดล้อมเมืองหรือไม่เมื่อพวกมันเข้ามาในเมืองทหารของเราจะยิงถล่มพวกมันด้วยความหวังอย่างยิ่งว่าพวกเราจะกำจัดพวกมันออกไปให้หมดสิ้นจากรัสเซียโดยเจ้าชายไมเคิลแอนเดรสบาเคมเดอโทลีวันที่18พฤษภาคม จากที่ผมไปหาข้อมูลมาเนี่ยตัวเจ้าชายไมเคิลเนี่ยเขามีตัวตนอยู่จริงๆนะครับเป็นจอมพลชาวรัสเซียที่มีบทบาทมากในสงครามนโปเลียนในยุทธการที่พูทัสนะครับหรือ Battle of Put ัสต่อมาโน้ตนอันที่4จะวางบนเก้าอี้ตรงล่างของทหารรัสเซียนายหนึ่งที่เสียไปซึ่งเป็นคู่มือภาคสนามของแพทย์เกี่ยวกับโรคระบาดโดยเขียนไว้ว่าตามคำสั่งของคณะแพทย์สำรวจของซาการแพร่กระจายของโรคยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด ซึ่งมีทฤษฎีต่างๆตั้งแต่เลือดไม่ดีจนไปถึงเรื่องกลิ่นตัวอย่างไรก็ตามอาการบางอย่างได้รับการบันทึกไว้ดังต่อไปนี้ไข้สูงระคายเคืองผิวหนังประสาทหลอนเตืดดานวิสัยทัศน์ไม่ดีและปัญหาทางเดินหายใจการรักษาไม่สามารถทําได้ในขณนะการฟื้นฟูผู้ที่มีอาการรุนแรงเกินกว่าอาการเหล่านี้ควรได้รับการรักษาโดยควบคุมอาการโดยเร็วและอาจจะพิจารณาไปจนถึงการปิดชีพเพื่อบรรเทาความทุกข์ทรมาน หากไม่ดําเนินการใดๆผู้ที่ได้รับผลกระทบจะใช้ความรุนแรงและการแปรพักอย่างรวดเร็วและพวกเขาจะาำสิ่งเดียวคือทําลายล้างหรือแพร่กระจายความทุกข์ทรมานของพวกเขาไปให้กับคุณการดําเนินการดังกล่าวควรทําในขั้นตอนนี้อย่างยิ่งก่อนในโน่นนี้เราก็จะได้รู้ถึงอาการนะครับแล้วก็ผลข้างเคียงเบื้องต้นที่ก่อนจะกลายเป็นซอมบี้นะแล้วเกิดคนที่อาการรุนแรงมากขึ้น,นก็อาจจะต้องรีบไปคุมอาการโดยเร็วนะครับหรือถ้าเกิดมันหนักจริงจนคุมไม่อยู่เนี่ยอาจจะต้อง อีตชีพนะครับคนคนนั้นไปก็ได้นะครับเพราะเนื่องจากว่าโลกนี้มันไม่มียารักษานะครับและโน้ตอันสุดท้ายโน้ตอันที่หาครับจะอยู่ในรถม้าที่เดิมเลยแต่ว่าจะวางบนกองเอกสารด้านบนกล่องเก็บของคนนี้ซึ่งน่าจะเป็นโน้ตที่ยาวที่สุดในบรรดา5โน้ตนี้แล้วนะครับโดยจะเกี่ยวข้องกับทุกสิ่งที่เกี่ยวกับโรคระบาดของลายมือพลตีเกซาซิมซาฮาชอปแห่งคณะแพทย์สำรวจซึ่งเขียนไว้ประมาณว่าวันที่15มกราคม1812 ฉันต้องรายงานว่าทหารเจนิสซารีนั้นได้ล้มป่วยอย่างหนักโดยโรคนี้นั้นร้ายแรงถึงชีวิตในความเป็นจริงมันอาจจะเ,เผาไหม้อย่างรวดเร็วมากกว่าระดับของพวกเขาเสียอีกข่าวลือต่างๆบอกว่ามีหนองไข้สูงและอาจจะถึงชีวิตเพื่อร่วมง,งานของฉันก็ต่างคาดเดาถึงโรคระบาดนี้ดูเหมือนว่าเหล่าทหารจะชื่นชอบมันมากโดยเปรียบเทียบว,ว่ามันเหมือนกับความพิโรธของพระเจ้าที่ได้โจมตีกองทัพอ,อตโตมัน อย่างไรก็ตามหากเรื่องนี้ไปถึงหูศูนย์กลางกองทัพก็จะทำให้เกิดหฮยนะขึ้นได้วันที่29เมษายน1812โลกนี้ได้แพร่กระจายไปทั่วกลุ่มของพวกเราแล้วฉันตั้งสมมติฐานว่ามันน่าจะเกิดมาจากกิจตัวหมินผู้ที่ล้มป่วยมาจนถึงตอนนี้ก็จะ <c oughs> ยู่วควบคุมให้อยู่ในกลุ่มคนทั่วไปตอนนี้มีค่าความเสียหาย10เท้ามันแทบจะกัดคนได้เร็วกว่าที่มันจะสร้างความหวาดกลัวได้เสียอีก ผู้เคาะลายทั้งห้าถูกทิ้งไว้ให้หมดลมหายใจอยู่กลางถนนฉันรักษาดวงวิญญาณครังสุดท้ายของเขาเขาเล่าให้ฉันฟังว่าใข้ขึ้นสูงแล้วเห็นภาพหลอนที่น่ากลัวแต่เขาก็ไม่ถึงกับหมดลมหายใจและฉันก็ไม่รู้สึกถึงชีพจรของเขาแล้วด้วยดวงตางของเขาขยับไปมาหลายชั่วโมงความทุกข์ทรมานของเขาได้หมดลงจากปืนคาบศิลาวันที่10พฤษภาคม1 8 1 2โลกดังกล่าวถูกทิ้งไว้หลังชายแดน วันที่สองพฤศจิกา1812การพ้นคบที่ไม่อาจจะบรรยายได้ผู้ที่ทุกข์ทรมานจะไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอีกต่อไปเพราะพวกเขาจะนำความทุกข์ทรมานนั้นมาให้กับพวกเราความรุนแรงกำลังรอบงำพวกเขาอย่างไม่อาจจะเข้าใจได้ตอนนี้ลูกน้องสองคนของฉันก็ได้สูญหายไปแล้วฉันเขียนจดหมายนี้พร้อมคำสัญญาว่าเหยื่อเหล่านั้นห่วยหนักและหมดลมหายใจด้วยดาบปปืน มอสโกไม่ใช่สถานที่สําหรับพลเมืองที่จะมาเสี่ยงภัยด้วยกันสรุปว่าโนต้ตเนี้ยได้เปิดเผยเรื่องของอาการของคนนะครับก่อนที่จะกลายเป็นซอมบี้เหมือนโนต้ตอันนี้สีเลยนะแต่อันนี้คือเขาก็ได้เล่าเรื่องราวประสบการณ์ที่เขาได้ไปฟังนะครับจากคนที่ป่วยจริงๆนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งโนต้ตนะครับที่ยืนยันว่ามันไม่มียารักษาจริงๆแล้วนะครับป่วยนี่คือป่วยเลยนะครับทางเดียวที่จะรักษาได้คือดาบใบปืนแล้วก็กระสุนปืน แล้วก็เพื่อไม่ให้คนที่ป่วยหนักเนี่ยต้องมาทุกขทรมานกับอาการที่ร้ายแรงของโรคที่ตัวเองเป็นอยู่ด้วยนะครับโอเคก็จบไปแล้วครับสําหรับการแปลข้อความในโน้ตทั้ง5โน้ตนะครับที่อยู่ในแมป s ซนสปีเ i อร์เบิร์นะถ้าเกิดผมแปลผิดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคือผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษมากนะเลยต้องขอเอา Google Translate มาช่วยอีกแรงหนึ่งนะสำหรับใครที่อยากจะลองไปอ่านด้วยตัวเองเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข้อมูลจากวิกิ ไม่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับก็เข้าไปอ่านก็นได้นะเดี๋ยวถ้าเกิดในอนาคตมีการอัปเดตนะครับแมปใหม่เข้ามาครับแล้วถ้าเกิดมีเรื่องราวอะไรที่แบบน่าสนใจเนี่ยผมก็อาจจะเอามาทําคลิปเล่าต่อให้ฟังนะครับโอเคฮะถ้าผู้ชมที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กันด้วยนะครับคลิปแนวนี้ก็บายบายครับ